โอ้คนละไซส์เลยเนี่ยคนละไซส์เลยกล่องเล็ก พลังจิ๋วใช่ไหมเอามา test ดู เดี๋ยวมาดูไฟก่อน
พลัง
โอ้ดูไฟ คนละเรื่อง
โอ้ดูเลย
นี่ คนละเรื่องเลยนะ นี่แค่กล่องไฟอย่างเดียวใช่ไหมเดฟ
ใช่แล้ว
ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอของผมนะครับผมก็มีเกมสนุกๆมาแนะนำจากค่าย @55 FIFA เกมนะครับผมเกมนี้มีชื่อว่าเกมตีตุ่นนะครับผมหรือเกมโมแรดนะครับผมตัวนี้เล่นง่ายๆครับผมเพียงกดคลิกบริเวณตุ่นที่โผล่มาจากพื้นดินนะครับผมโบนัสก็จะแตกง่ายๆเลยแล้วบอกทริคเล็กๆสำคัญนะครับผมเน้นตีหัวตรงพระราชาที่โผล่ขึ้นมานะครับผมโบนัสแตกกระจุยกระจายแน่นอนเล่นได้ทั้งระบบ iOS และ Android นะครับผมมีบริการผ่าน True Money Wallet นะครับผมมีบริการตอบกลับจากแอดมิน 24 ชั่วโมงนะครับผมใครสนใจก็แอดเข้าไปเลยครับ @55 FIFA Game อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องทีมงานกรชนะครับผมรับทันทีโบนัส 20% ฟรีทันที ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับผมกับเกมตีตุนครับผมที่ @55 FIFA Game จัดไป อ้าวติดแล้วครับผม เรียบร้อยเรา
น็อตตรงนี้เนี่ย
ควันออกเลยควันกระโหมงเลย ติดเครื่องครั้งแรกนะตอนนี้ ยังไม่ได้ไล่ เสียงเครื่องโคตรเบาอ่ะไม่มีเสียงเลยอ่ะฟังดิ ถ้าจะแรงนะเนี่ย รอเก็บงานรอขันน็อตรออะไรอีกสักหน่อย ตอนนี้เครื่องติดสมบูรณ์แล้ว
เมื่อไหร่เอากาน้ำมันเครื่อง
ไม่
ใช่เห็นแล้ว
ไม่ได้แลบ ยังไม่ได้ใส่น็อต
อ๋อใส่น็อตมาดีเดี๋ยวไปเล่นใส่
สุดๆเดี๋ยวตอนนี้ก็เก็บงานแล้วก็ไล่รถกันอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาชมกันหลังจากนี้ นี้ช่างใหญ่มาดูเองด้วยใช่ไหมจะทำเองใช่ไหมนี่ <laughs> ไม่มีอายนะครับคันนี้บอกเลย เดี๋ยวผมจะมาทดสอบระบบไฟให้ดูนะตอนนี้อันนี้เป็นกล่องเดิมนะตอนนี้ยังเป็นกล่องเดิมอยู่ ทีนี้เราจะมาดูไฟกล่องเดิมก่อนว่ามันประกายออกมายังไง นะ
เห็นไหม
เห็น นี่มันก็แป๊ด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 หน่อยเดียว นะ เรามีกล่องแต่งใช่ไหมเดฟกล่องสูตรของเราเองใช่ไหม ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบให้ดูว่าไฟกล่องแต่งเนี่ยมันมีลักษณะเป็นยังไงนะ แล้วก็ความแรงของไฟเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง เนี่ย ไอซีนนท์ กล่องไฟวัว ช้าช้าโอ้โหช้า ช้า ไหนไหนซีนนท์โชว์ดิกล่องไฟรูปร่างยังไง
กล่องละ120,000
เฮ้ยเล็กนิดเดียวเองเหรอเดฟ เดี๋ยวเทียบกับกล่องเดิมดิ คนละไซส์เลยใช่ไหม โอ้โหคนละไซส์เลยเนี่ยคนละไซส์เลยกล่องเล็ก พลังจิ๋วใช่ไหมเอามา test ดู เดี๋ยวมาดูไฟก่อน
พลังจิ๋ว
พลังจิ๋วไฟมันจะแรงก็เปล่า ปลั๊กตรงรุ่นนะผมไม่ต้องแปลงเลย
ไปถึงปุ๊บเสียบได้เลย
ใช่ โอ้ดูไฟ คนละเรื่อง
โอ้ โหดูดิ
นี่ คนละเรื่องเลยนะ นี่แค่กล่องไฟอย่างเดียวใช่ไหมเดฟ
ใช่แล้ว
ถ้าใครอุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> ไอ้เหี้ยเหยียบกระมัง ถ้าใครสนใจก็ คอมเมนต์ใต้คลิป inbox มาเลยมีราคาพิเศษให้กล่องไฟแต่งชุดนี้นะบอกก็ราคาไม่แพงหรอก inbox มาถาม นะมีส่งพร้อมส่งเลยราคานี้ราคาไม่แพงเอาจริงแต่ไฟแรงคนละเรื่องนะจิ๋วแต่แจ๋ว คาบูที่เราใช้ก็เป็นคาบู N4 นะตอนนี้ก็ เบี่ยงขวา แต่ผมจะเปลี่ยนให้มันเบี่ยงไปทางซ้ายเพราะว่า เมื่อกี้คุยกับช่างบอกว่ามันมีความเสี่ยงตรงที่ว่ามันอยู่ตรงคอยพอดี ถ้าน้ำมันมันลงมามันเกิดประกายไฟเนี่ยมันมีโอกาสที่ไฟลุกได้ เพื่อความปลอดภัยเราก็อาจจะต้องหมุนไปทางซ้าย นะอันนี้เป็นความรู้ใหม่ของผมผมไม่รู้ ผมก็ทำแบบนี้มาตั้งนานแล้วไงแต่ช่างเขาแนะนำบอกว่าหันไปทางซ้ายดีกว่า เบี้ยวซ้าย ส่วนท่อตัวนี้เป็นท่อคอ125อยู่แล้วนะเป็นท่อเวฟ125แต่ก็สั่งท่อเฮงสุพรรณไปแล้ว ก็น่าจะได้เร็วๆนี้ก็รอท่านสจแบงค์เหมือนกันแหละสจแบงค์ขอนแก่น มึงก็สั่งของให้กูนานนานกว่าจะได้ ไหม ก็สภาพตามที่เห็นครับผมก็ เร็วๆนี้ก็น่าจะได้เห็น ว่ามันจะประสบความสำเร็จหรือเปล่ากับเป้าหมาย140 150 GPS แต่ผมคิดว่าน่าจะถึงแน่ๆเพราะว่าเมื่อกี้ดูจากการเดิน เสียงเครื่องเสียงเดินเบาแล้ว เฮ้ยแม่งเครื่องมันแน่นเครื่องมันเงียบขึ้นเยอะเลย
ไม่เอาไม่กัด ไปกัดกู
มีชักไหม ขามีชักประกินชักก็ยังมี ชักเท่าไหร่ชัก5ประกินบางมาก ตอนนี้เราก็ ติดแล้วแหละแต่ว่าเรายังไม่ได้ไล่ น้ำมันทีนี้เมื่อกี้ผมไปซื้ออุปกรณ์มาแล้วกับการ จะไล่รถนี่ เป็นปึกเป็นปึกเลย ตัวนี้คือนมหนูน้ำมันเนาะวันนี้เมื่อกี้ผมไปซื้อมาก็มีหลายเบอร์เลยตั้งแต่เบอร์115 118 120 125 128 130คือเหตุผลที่ซื้อมาหลายเบอร์ตรงนี้ก็คือผมแค่ต้องการอยากจะรู้ว่า รถของเรามันใส่นมหนูเบอร์อะไรอ่ะแล้วมันจะให้ผลในการวิ่งได้ดีที่สุดก็เลยว่าอ้าวงั้นเดี๋ยวเราเอามาทั้งหมดเลยเพราะว่าเราจะเดาเอาไม่ได้หรอกว่า เบอร์นี้เบอร์นั้นดีเบอร์นี้เบอร์นั้นดีซึ่งมันเป็นความรู้สึก แล้วก็ส่วนนมหนูตัวอากาศก็ใช้มา2เบอร์ก็คือ38กับ40นะตัวนี้ หัวเทียนต้องเปลี่ยนใหม่ ก็เป็นหัวเทียนธรรมดา หัวเทียนธรรมดาเกลียวสั้น รู้แค่นี้แหละนอกนั้นกูก็ไม่รู้หรอก นะ อันนี้อะไรไม่รู้ ไม่บอก แต่ว่าแม่งแรงแน่นอน เดี๋ยวเราจะมา modify กันกับเวฟ 100 56 ชัก 5 คันนี้ คลิปหน้าเช็ค GPS ดูเลยว่ายังไง อันนี้ก็เป็นกล่องไฟเดิม แต่เราไม่ใส่หรอกเราจะเปลี่ยนอันใหม่แต่ไม่บอกว่ารุ่นอะไร แล้วจะทำคลิปพิสูจน์ให้ดูว่า กล่องไฟเดิมกับกล่องไฟแต่งของเราเนี่ยอันไหนแรงกว่ากันใครสนใจกล่องไฟแต่งทักมามีราคาพิเศษให้ นะ เดี๋ยววัดผลเห็นผลให้ได้เลย นี่เป็นไงสภาพกลางๆอยู่เลย โซ่สเตอร์เลส นี่ อ่ะเดี๋ยวมาดูเรื่องของสเตอร์กันสเตอร์หน้าเราใช้เป็นเบอร์อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวมาดูไง
เบอร์13ไง
ไหน13
เนี่ยมันมีเลขอยู่
อ๋อ
นี่ เห็นไหมมองไม่เห็นเราเนี่ย3
สเตอร์หน้า13สเตอร์หลังเท่าไหร่เนี่ย ใช้
เจอหลัง30
ถ้าวิ่งไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนสเตอร์หลังไล่ลงมาเล็กกว่าเดิมใช่ไหม
ใช่ครับ
โซ่420โซ่เลส ยี่ห้ออะไรไม่รู้เทวดาอะไรหรอก ช่างมัน ก็น่าจะดีหรอก อาร์มิเนียม เนอร์18บวก คืออะไรวะ น้ำมันใสๆเลยเนี่ย เดี๋ยวรอเจอได้ชมแน่นอนบอกเลยไม่ธรรมดาคันนี้ โจ๊ก ไอ้โจ๊กไอ้หมาเวนไอ้มึงปัญญาอ่อนเหรอเนี่ย เฮ้ยโจ๊กเอ้ย โจ๊ก โจ๊กมานี่ มึงดูมองกล้องเลยดิ แหมหมาเอ๋อ เขี้ยวคมมากนะนั่นมึง ตัวที่นิดเดียวทำห่าวปากหามึง โอ้ ไปครับซีนนท์ครับ ซีนนท์คนธรรมดาครับตัวแรงแห่งปากช่องครับวันนี้ number one ใช่ไหม
ถูกต้อง
number one เลยมึงเนี่ย เรื่องอะไรเรื่องไม่ดี สุดยอด อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาไล่รถให้ดูคลิปหน้าติดตามกันชมด้วย แรงแน่นอนคันนี้ กับสิ่งที่เราตามหา 150G ถึงเปล่าไม่รู้ ดูกันอีกทีแล้วกันนะวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ